สินค้าเราก็ดีลูกค้าก็ชื่นชอบแต่ทำไมยอดขายมันน้อยจังเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าลูกค้าครับผมกลัวว่าเวลาซื้อสินค้าหรือบริการอันนั้นไปแล้วนะครับเขาจะใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องทำวิดีโอสอนวิธีการใช้งานสินค้าด้วยครับ สวัสดีครับผมเสกสรรปั้น YouTube อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราขายสินค้าไม่ได้ก็คือลูกค้านะครับกลัวว่าเขาซื้อสินค้าหรือบริการไปแล้วนะครับเขาจะใช้ไม่เป็นนะครับวิธีการที่เราจะทำให้อุปสรรคอันนี้หมดไปง่ายๆก็คือเราต้องทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการใช้งานสินค้ามาครับยกตัวอย่างเช่นครับถ้าสมมุติว่าเราขายเครื่องชงกาแฟครับเราก็ต้องทำคลิปสอนเลยว่าตั้งแต่แกะกล่องเลยนะแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีการต่ออุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยต่อยังไงนะครับซึ่งเราต้องถ่ายมาให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะว่าต่อตัวนี้เสียบมุมนี้ไอตัวนี้เสียบมุมนี้แล้วก็มีวิธีการใช้งานต่อก็คือว่าหลังจากต่อแล้วเนี่ยครับจะต้องกดปุ่มอะไรก่อนหลังต้องเตรียมอะไรบ้างครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกตรงๆเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยคู่มือของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่นิสัยของเราส่วนใหญ่ใช่ไหมคู่มือเราก็ไม่ค่อยอ่านนะครับได้มาเสร็จปุ๊บเราก็จะโยนทิ้งกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเป็นคลิปดีที่สุดเลยครับผมโดยผมเน้นย้ำนะครับว่าพยายามถ่ายออกมาให้มันละเอียดนะให้คนดูเห็นทุกขั้นตอนเลยว่าติดตั้งอย่างไรข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีการเก็บบำรุงรักษาอย่างไรมีวิธีการถ้าสินค้ามีปัญหาแลกเปลี่ยนคืนอะไรยังไงอันนี้ต้องทำออกมาให้คนดูเข้าใจได้อย่างชัดเจนครับวิดีโอประเภทนี้นะครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับใช้แค่มือถือแล้วก็ไมโครโฟนแบบที่ผมติดเนี่ยครับแล้วก็ขาตั้งกล้องอันหนึ่งนะครับแล้วเราก็ตั้งกล้องถ่ายมุมต่างๆได้เลยครับนะอาจจะเห็นแต่มือของเราในการสาธิตว่ากดปุ่มไหนยังไงแล้วก็มีเสียงภาพแบบนี้ลงไปด้วยครับผมเสียงภาคนะอ่าแล้วก็ความยาวของคลิปเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับยิ่งละเอียดได้ยิ่งดีเพราะว่าคนใกล้จะตัดสินใจซื้อแล้วครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำวิดีโอตัวนี้ลงไปด้วยนะครับผมพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีข้อสงสัยอย่างไรครับก็อย่าลืมสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับนะแล้วก็ถ้าอยากขายได้ขายดีอย่าลืมทำคลิปต่างๆที่ผมได้แนะนำในช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ